ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าหมึกบางชนิดมันแพงกว่าทองคำได้ยังไง ย้อนไปเมื่อหลายพันปีก่อนที่ประเทศจีน นี่คือเบื้องหลังของหมึกในตำนานที่ชื่อว่าห้อยอิง เขาเริ่มจากเอายางสน น้ำมันลิ้น และไขมันหมูมาผสมกัน แล้วจุดไฟด้วยไส้ตะเกียงฝ้ายเพื่อสร้างควันดำเข้มข้น ช่างฝีมือก็ต้องค่อยๆ ตักเขม่าที่ลอยอยู่ใต้ถ้วยที่คว่ำไว้ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่มันกินเวลาเป็นเดือนๆกว่าจะเก็บได้พอ พอได้มาแล้วก็ต้องเอาไปล้าง แยกคาร์บอนชั้นดี แล้วเอาไปตากในที่ร่ม นานถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ หลังจากนั้นถึงจะเอาเขม่าที่แห้งสนิท มาผสมกับเจลาตินวัว และแร่ธาตุต่างๆ แล้วต้องทุบมันซ้ำๆเป็นร้อยๆ ครั้ง ก่อนจะปั้นเป็นแท่งเล็กๆ นี่แหละครับ คือห้อยอิง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความลึก ความเงา และความคงทนตลอดไป บางคนถึงกับบอกว่ามันมีมูลค่ามากกว่าทองคำที่น้ำหนักเท่ากันซะอีก มันคือสุดยอดงานศิลปะที่ต้องใช้ความอดทนจริง ๆ ว่าไหมครับ